ชาวอิหร่านบันทึกภาพขณะที่ไฟกำลังโหมกระหน่ำลุกไหม้บนอาคารแห่งหนึ่งในกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่อิสราเอลโจมตีเมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เช่นเดียวกับอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศที่มีรายงานการเกิดระเบิดจนเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหลายจุด ขณะที่เยรูซาเล็มมีสัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นเช่นเดียวกับหลายเมืองทั่วอิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านไม่นาน โดยทางการอิสราเอลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เนื่องจากคาดว่าอิหร่านอาจโจมตีตอบโต้ เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรี อิสราเอลระบุว่าการ
Moments ago,
โจมตีที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่ง
Israel launched Operation
ของปฏิบัติการสิงห์ผงาดหรือว่า
Rising Lion, targeted military operation
Rising Lion โดยพุ่ง เป้าไปที่สถาน
to roll back the Iranian threat.
ที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์และการทหาร ซึ่งรวมถึงโรงงานเสริมสมรรถนะ
تصاویری هست که لحظاتی قبل در فضای مجازی منتشر شده،
ยูเรเนียมหลักของอิหร่านด้วย พร้อมทั้งระบุว่าภัยคุกคามจากอิหร่านมีผลอย่างมากต่อความอยู่รอดของอิสราเอล
اما صحت این تصاویر هنوز به تأیید
และปฏิบัติการนี้จะดำเนินต่อไปอีกหลายวัน
منابع موثق نرسیده. همکارانم در
ขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเปิดฉากชิง
تصاویر جدیدتر و
โจมตีก่อนเนื่องจากคาดว่าอิหร่านมีทรัพยากรมากพอที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์
از منابع موثق دریافت کنم به محض که
สิบห้าลูกภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
تصاویر به دستمون برسه.
สื่ออิหร่านรายงาน
جابجا شدن
ว่าการโจมตีที่
و مردم رو خارج کردن.
เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่าน
اما هم تا ساختمان‌های کناری
เสียชีวิต
تخلیه شده.
เช่นเดียวกับทหาร ระดับสูงอีกหลายคน
متاسفانه من پیکر شهدا رو دیدم،
ขณะเดียวกันยังเปิดเผยว่าที่อยู่
کودک و خانواده باشه
อาศัยของประชาชน ถูกโจมตีจนมีผู้เสียชีวิตรวมถึงเด็กด้วย
و همونطور که مشاهده می‌کنید نیروهای امداد و نجات
โดยล่าสุดทางการอิหร่านประกาศปิดน่านฟ้าทั้ง
کاملا دارن
ประเทศไปจนกว่าสถานการณ์
سعی می‌کنن آتش رو مهار کنن.
จะเปลี่ยนแปลง
اگه سوال شده و می‌شه گفتش.
ทางด้านของมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริการะบุว่าสหรัฐอเมริกาไม่เกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งนี้ เช่นเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ระบุว่าจะแก้ปัญหาโครงการนิวเคลียร์อิหร่านผ่านวิธีทางการทูตต่อไป ส่วนเพจเฟซ Facebook ของทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟออกประกาศเตือนให้คนไทยในอิสราเอลอย่าตื่นตระหนก พร้อมปฏิบัติตัวตามคำแนะนำเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ทั้งการเข้าห้องนิรภัยทันทีเมื่อได้ยินเสียงไซเรน ติดตามข่าวสารจากทางการท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด และเตรียมสิ่งของจำเป็นสำหรับเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นชุดปฐมพยาบาลและแบตเตอรี่สำรอง ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเตหะรานระบุว่ายังไม่พบว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบ พร้อมขอให้คนไทยทุกคนในอิหร่านพกเอกสารเดินทางติดตัวไว้ในกรณีฉุกเฉิน และติดตามข่าวสารจากทางสถานเอกอัครราชทูตอย่างใกล้ชิดค่ะ